มึง อะ ว่าไง กูจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เอารูปซ้ายหรือขวาดี ช่วยเลือกหน่อย ซ้ายก็ได้ ซ้ายก็สวย แล้วรูปขวา ไม่สวยเหรอ ขวาก็ได้ ขวาก็สวย สวยเหมือนกัน เอ้า แล้วรูปซ้ายไม่สวยเหรอ เอางี้ไหม มึงจับรูป ซ้ายขวาเข้า Photoshop ประกบกัน แล้วก็ทำขึ้นเป็นรูปเดียวเลย เป็นรูปโปรไฟล์ทั้งคู่เลย แนะนำ โอ้ยมันไม่ได้ กูเองก็เลือกไม่ได้ หรือจะให้มึงช่วยมาหน่อย เลือกมาเลยรูปหนึ่ง เอาอันไหน ซ้ายหรือขวา เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์วันนี้ ซ้าย ซ้ายละกัน นะ ซ้ายสวย เอาเลย อ่ะโอเค งั้นกูเอารูปขวา Thank you thank you มากๆ so good.